สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นตัว COM-80 นะครับ วัด TDS กับ EC ในตัวเดียวกัน Standard Set ก็อยู่ใน แพ็กเกจที่เป็นแบบ พลาสติกซีลนะฮะ คู่มือก็จะเป็นภาษาอังกฤษ อยู่ ด้านในนะฮะ ก็เปิดดูได้ พูดถึงการใช้งานเบื้องต้นนะครับก็จะมีด้วยกัน 3 ปุ่ม ปุ่มบนสุดเป็นปุ่ม power ปิดเปิดนะฮะ ก็คือปิดแล้วก็เปิดครับ แล้วก็ปุ่มล่างก็จะเป็นปุ่มเปลี่ยนหน่วยของอุณหภูมินะครับ แล้วก็ ปุ่ม calibrate กดแช่ก็คือ calibrate นะครับ กดปล่อยก็คือจะเปลี่ยนหน่วยของอุณหภูมิ ครับ กดแช่ calibrate กดปล่อยก็จะเปลี่ยนหน่วยอุณหภูมิ กดไม่แช่นะฮะ ก็จะเปลี่ยนหน่วยอุณหภูมิ ข้างล่างก็จะเป็นปุ่มโฮค่า โฮค่าก็คือ ค้างค่านะฮะ จุ่มในน้ำเสร็จ แล้ว ไม่ต้องการให้มันล็อกค่าไว้ก็กดโฮนะฮะ กดอีกครั้งก็คือปล่อยปุ่ม ปล่อยการโฮค่า ปล่อยการค้างค่าก็กลับไปโหมดของการวัดค่าปกตินะฮะ ถ้ากดค้างก็จะเป็นการเปลี่ยนหน่วยวัดนะฮะ อย่างเช่นตัวนี้มันอยู่ในหน่วยของไมโครซีเมนส์ถ้าตัวกดค้าง มันก็จะวิ่งไปที่หน่วยถัดไปคือ PPT ก็คือเป็นหน่วยของ TDS นะครับ แล้วก็กดอีกทีมันก็จะวิ่งไปหน่วยของ ppm ก็ TDS เหมือนกันแล้วกดอีกที มันก็วิ่งไปหน่วยของมิลลิซีเมนก็คือหน่วยของ EC คือ Conduct นะฮะ ส่วนใหญ่เราจะใช้กันเป็นหน่วยของไมโครซีเมนก็คือ US นะครับ เรียกว่าไมโครซีเมนนะฮะ ตัวนี้วัดได้ตั้งแต่ 0 ถึง 9,999 นะฮะ ในการวัดก็ มันจะ มีฝาปิดนะฮะ แล้วก็ดึงออกมาตรงๆ ตัวนี้คือเซ็นเซอร์ที่ไอ้เหล็กๆเนี่ยนะครับ สองอัน สองอันเนี่ยครับ สองอัน สองอัน มองยังไง สองอัน สองอัน สองอันเนี่ยครับ นะฮะ สองอันนี้คือเหล็กเป็นเซ็นเซอร์ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมินะฮะ มันจะวัดอุณหภูมิไปพร้อมกันนะฮะ จุ่มในน้ำมันก็แสดงค่ามาเลยนะฮะ นะครับ ตรงด้านบนก็จะเป็นค่าของ EC หรือ TDS ด้านล่างก็ค่าจะเป็นค่าของ อุณหภูมินะฮะ เช่นเราเอาตัวอย่างมาวัด นะครับ นี่คือตัวอย่าง เอาตัวอย่างมาวัดก็จุ่มลงไปธรรมดานะฮะ จุ่มแกว่ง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  แล้วก็ อ่านค่าที่หน้าจอนะครับ ครับ ก็สามารถอ่านค่าได้ที่หน้าจอโดยตรงเลย ตัวนี้คือ 520 ไมโครซีเมน 520 22 ไมโครซีเมน เช่นกันในกรณีที่เรามีน้ำยา calibrate ตัวนี้แนะนำ calibrate 1413 ไมโครนะฮะ เราก็ล้างหัววัดด้วยน้ำกลั่นเสร็จจุ่มลงไปในน้ำยา 1413 ไมโครซีเมน หลังจากนั้นก็กดปุ่มกลางนะฮะ ก็คือปุ่ม calibrate ค้าง ไว้หน้าจอจะขึ้น CAL แล้วแช่ไว้จนมันขึ้น N แล้วก็กลับไปสู่หน้าจอวัดค่าปกติ ก็เครื่องก็ calibrate เรียบร้อย แนะนำว่าควรมีน้ำยา calibrate นะฮะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเครื่องเราเพี้ยนหรือไม่เพี้ยนได้ปรับเทียบได้ ก็ ถ้าเป็นแบบปากกานี่จะไม่มีแถมนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบกระเป๋าราคาจะสูงหน่อยก็จะมีแถมไปให้ ก็สามารถซื้อได้เป็น option ที่บริษัท นะครับ